ขอความเจริญในธรรมท่านสาธุชนผู้ชมทุกท่าน วันนี้คู่บ่าวสาวแต่งงานกันหลายคู่โดยความเชื่อว่าวันนี้เป็นวันดี มีกลางวันกับกลางคืนเท่ากันพอดี ซึ่งก็มีความเชื่อโดยหลักของคติของโหราศาสตร์ และเชื่อในเรื่องของการโคจรของดวงดาว แต่ในนัยยะของพระพุทธเจ้าถือว่า ฤกษ์จะดียามจะดีก็ต่อเมื่อคิดดีพูดดีเวลานั้นๆวันนี้จะเป็นฤกษ์ดีในการแต่งงานหรือไม่ ก็จะต้องดูความพร้อมว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวพร้อมหรือไม่พร้อมพระที่จะไปสวดให้ วันนั้นท่านมีกิจนิมนต์อื่นท่านว่างหรือไม่ว่าง ก็จะต้องดูองค์ประกอบการที่จะไปออกรถฤกษ์ดีหรือไม่ดีต้องดูว่าวันนั้น 1. โชว์รูมเปิดหรือไม่ เงิน ที่จะไปวางเงินดาว พอหรือไม่หรือเงินที่จะไปซื้อสดพอหรือเปล่าหรือคนค้ำประกันพร้อมที่จะไปค้ำให้เราวันนั้นหรือไม่ หรือเมื่อรถชนกันฝากระโปรงหน้ายู่ยี่ยับย่นไปหมด และให้พระมารดน้ำมนต์ คงเป็นการไม่ดีเพราะจะยิ่งไปซ้ำเติมทำให้เหล็ก โดนน้ำมนต์ของพระและเป็นสนิมมากขึ้น สนิมก็จะยิ่งเป็นภาระในการซ่อมบำรุงมากขึ้น ควรจะทำสีให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเสียก่อน แล้วจึงจะมาให้พระรดน้ำมนต์และเจิมคนขับซะหน่อยว่าขับต่อไปก็ให้ระวังมากกว่าเดิม ฤกษ์ดียามดีต้องเกิดมาจากเหตุปัจจัยเกิดมาจากเหตุผล และเป็นเหตุผลที่สามารถเทียบเคียงกับหลักของความเป็นจริงได้ วันนี้ชีวิตคู่หลายครอบครัวที่เราเชื่อว่าจะต้องใช้หลักของภาษิตจีนที่บอกไว้ว่า โง่แปะอิ้วปุกต่อเจกเต็กลังซิว อาตมาจะไม่พูดซ้ำเพราะมันจะไม่เหมือนเดิม กว่าจะท่องได้ก็หลายวันอยู่เหมือนกัน ภาษิตจีนโบราณบทนี้บอกว่า คุณมีเพื่อน100 คน ก็ถือว่าน้อยไป มีศัตรูคนเดียวก็ถือว่ามากไปแล้ว หมายความว่าเมื่อมีเพื่อน100 คน บางคนบอกว่าเรานี่มีคนรักเป็นร้อย แล้วคนเกลียดล่ะ คนเกลียดเป็นหมื่นท่าน แล้วก็จะคุยทำไมว่าคนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นหมื่น คนที่เกลียดเราแม้เพียงคนเดียวก็อันตรายแล้วเพราะทุกคนล้วนมีโซเชียลมีเดียอยู่ในมือ พร้อมที่จะเอาเรื่องราวที่ถ่ายกันไว้ตอนเล่นๆถ่ายกันไว้ตอนสนุกสนานเป็นเพื่อนกันและพร้อมที่จะกดแชร์ได้ตลอดเวลา และเราจะกลายเป็นคนเสียทันทีเพราะคนที่ใกล้ชิดจะกลายเป็นคนที่ทำลายได้ง่ายที่สุดเรื่องจริงไม่จริงก็กลายเป็นเราเป็นคนเสีย ดังนั้น การมีศัตรูคนเดียวก็ถือว่ามากไป การทำให้ชีวิตนี้จะต้องมีความสุข คนที่เป็นชีวิตคู่ เมื่อวันหนึ่งจะต้องแตกคอกัน ก็เป็นเรื่องที่อันตราย เพราะทุกอย่างที่เป็นส่วนตัว คนคู่สามารถที่จะรู้ได้ลึกซึ้งมากกว่าคนอื่น ฉะนั้นวันนี้การที่จะเป็นครอบครัวที่ดี ควรที่จะต้องทำความเข้าใจว่า การที่จะเป็นครอบครัวที่ดีนั้น เมื่อมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน ใครที่ลืมได้ก่อน คนนั้นย่อมได้เปรียบ เมื่อมันเป็นมลภาวะในใจ เป็นขยะอยู่ในใจ ถ้าสามารถเกลี่ยและเขี่ยทิ้งได้เร็ว คนนั้นย่อมที่จะ มีความสุขได้ก่อน กลับมาตั้งที่ฐานหลักเดิมคือความรักได้ก่อน ฉะนั้นเมื่อมีปัญหาทะเลาะกัน ก็ให้เข้าใจว่าเวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น แต่มันจะไม่ได้ทำให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม ชีวิตครอบครัวที่แยกแตกออกกันออกไป นานไปก็อาจจะทำให้ความรู้สึกเคืองกันได้จางลง แต่จะไม่มีทางได้กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม เวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น แต่ไม่ได้การันตีว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิม วันนี้จึงขอให้กำลังใจคู่บ่าวสาวในวันนี้ทุกคู่ ให้มีความสุขความเจริญ อยู่กันให้นานๆ เหมือนกงเหมือนแก่ที่อยู่กันมานานๆ ความสวยที่ดาราหลายคู่แยกทางกัน ไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่าความสวยคือ 80% ของทั้งหมดของชีวิตรัก แต่ ความเข้าใจต่างหาก หนังย่นย่นเหี่ยวๆที่อยู่กันจนแก่จนเฒ่า อยู่กันด้วยความเข้าใจ อยู่แบบเพื่อนกัน เข้าใจกัน นั่นแหละมีความสำคัญกว่าความสวยความงามที่ฉาบโฉบเพียงแค่ผิวหนังของคน วันนี้จึงขอให้ทุกคู่อยู่กันอย่างผาสุกมีความสุขมีความเจริญ วันนี้อาตมาภาพแม้จะอวยพรคู่บ่าวสาว บอกให้เจ้าบ่าวเป็นคนดีอย่างไร เป็นสามีที่ดีอย่างไร อาตมาก็ไม่สามารถพูดได้ตรงทั้งหมด เพราะอาตมาก็ไม่เคยเป็นผัวใครมาก่อนเหมือนกัน จึงไม่รู้ว่าการเป็นผัวนั้นมันยากหรือไม่ยาก ก็ฝากผัวทุกผัวด้วยนะ ดูให้ดีหน่อย อย่าให้เกิดความขัดแย้งในครอบครัว ก็ขอเจริญพรนะโยมนะ สาธุ